จึงความสุขนี่มีถึงสามระดับ เวลาเราสวดสุขังจาติเวทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้น ขิปปังปาเปทโวมตัง ให้รู้ถึงนิพพานพันอะไรสุขสามอย่างล้น สุขอันหนึ่งเรียกว่ากามสุข มาสุขในกาม สุขอันที่สอง เรียกว่าปัพพชาสุข เนคขมะสุข ฌานสุข สามคำอยู่ในเครือเดียวกัน ความสุขในการบวช ความสุขในกาม การข่มใจออกจากกามได้ ความสุขอันเกิดจากฌานในอันดับที่สามละ อันดับที่สอง อันดับที่สามก็คือ นิพพานสุข สุขจากการเข้าถึงพระนิพพานนั้น ตัวกลางนี้จะเป็นตัวแปร ความสุขตัวกลาง เนคขมะสุข ท่านทั้งหลายที่มาจำศีลนี่กำลัง เรียกชื่อเต็มๆว่าเนคขมะ เนคขมะ เนคขมะแปลว่าข่มใจออกมาจากกามที่เคยได้เคยมีเคยเป็น เคยเป็นพ่อมาแล้ว เคยเป็นแม่มาแล้ว เคยเป็นผัว เคยเป็นเมีย เคยเป็นลูก เคยเป็นเต้า เคยได้ เคยเสีย เคยหวาน เคยชื่น เคยขื่น เคยขม ก็เลยรู้จักมันว่าไม่มีที่สุด ไม่ทำให้อิ่มเต็ม ก็เลยข่มใจออกจากมันในช่วงแก่เฒ่า พอตอนแก่ตอนเฒ่านี้อายุสังขารมันก็โรยรา ธาตุขันธ์ทั้งหลายมันก็อ่อนล้าเพลียแรงมันเหลือแต่จิตแต่ใจเท่านั้น ก็เลยเห็นว่าใกล้ฝั่ง ใกล้จะตายซะแล้ว ก็เลยอย่าอะไรกับมันเลย คายเหยื่อ ภาษาพุทธญาณท่านเรียกว่าคายเหยื่อ โลกามิสังปะชะเห คายเหยื่อออกไปจากโลก ไอ้ที่เราเคยสนุกสนานเคยได้เคยมีเป็นเหยื่อ เหมือนที่ไส้เดือนเอาใส่ในเบ็ด เขาเขาเอิ้นว่ายังพอออกสังเหยื่อเบ็ด เขาไม่ได้บอกว่าอาหารปลาที่มันอยู่ในในเบ็ดนั่น คือต้องการให้ปลากินแล้วมันจะได้ติด สิ่งที่เราเสพเสวยเราหลงไหลนั้นมันเป็นเหยื่อเนี่ย ทำให้เราติดอยู่ในโลกเนี่ย ทีนี้ก็เลยมาหัดขายเหยื่อ